สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่มหาลัยดีสาวสาปี ตอนนี้ครับบ้านพี่น้องก็จะมากับบ๊อบบี้กับแม่เหมียวกับอาสนกับยาย่าไปดูกันเลยครับ ไป จุดแรกลูกไปค่ะพี่ตามไปดูกันเลย
สู่กิจกรรมยกระดับงานเฉลิมฉลองวันก่อตั้งเมืองอุดรธานีในมิติวัฒนธรรมครบรอบ 132 ปีในปีพุทธศักราช 2568 ครับ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์จังหวัดอุดรธานี มุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและไมซ์ระดับนานาชาตินะครับ นับว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของการเฉลิมฉลองเมืองอุดรธานีนะครับ จากอดีตปัจจุบันสู่อนาคตด้วยใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวอุดรธานีครับ
Distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening. I am Kim Siri Chu Si Chom and together Mr.
บ๊อบบี้เรนโบว์หมุน ตามหาอ้ายตัวนานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นที่ตรงน้ำตกสีหมุนหมุน
ออนซอนออนซอนเมืองอุดรธานีท่องเที่ยวงดงามทุกที่ อาหารดีรสชาติแซ่บนัวศูนย์กลางการค้ายิ่งใหญ่ คนงามน้ำใจสดใสถิ่นทั่ว สุขในหัวใจรัวๆเมื่อได้มาอุดรเมืองงาม มรดก บ้านเชียงโบราณคู่โลกเขตภูพระบาทมีมานานโดนสองแห่งสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ เชิดชูไทย
ก็มาเจอ พี่น้อยหมอนวดนะคะ ได้อะไรกินบ้าง
ขนมค่ะ
เหรอ ปุ้ยกำลังคิดว่าปุ้ยพลาดงานนี้ได้ไงเนี่ยน้องชวนมาเนี่ยถึงมาเนี่ย แม่พี่น้อยพี่น้อย เดี๋ยววันที่21เจอกัน <laughs> อย่าลืมชุดแดงนะ
แม่
อุ้ยกันนี่ดิเป็นน้ำอันเดียว
ไกล
ของลูกค้าสามไม้ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะติดตาม TikTok ด้วยนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
5 บาท 10 บาทได้เลย ไม่ใช่แถมหนึ่งนะจ๊ะลูกค้า
5 บาท 5 บาท 5 บาท
ทำมาจากข้าวญี่ปุ่นแท้100%เลยจ้ะลูกค้าจ๋า
5 บาท 10 บาท
ขอบคุณมากครับ